แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพย์ญาณ วันเสาร์ของเดือนตุลาคือเดือน11ปีขานนะลูกนะวันเสาร์นี่เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงจะเป็นคนที่ร้อนอกร้อนใจนิดนึงเป็นคนที่จะต้องมีปากเสียงมีคดีความเพื่อนฝูงนำความวุ่นวายมาให้แก้บริวารนำความวุ่นวายมาให้แก้ถ้าเป็นหญิงถ้าเป็นชายมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือบริวารหรือลูกน้องคนที่ดูแลก็ยังนำความวุ่นวายมาให้เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าผู้หญิงก็จะมีแต่เรื่องปัญหามีความวุ่นวายแต่ผู้ชายก็มีความวุ่นวายลูกน้องบริวารนำปัญหามาให้เหมือนกันแต่ผู้ชายเนี่ยยังมีคนอนุเคราะห์ช่วยเหลือถ้าเกิดปัญหาผู้หญิงจะคนจะช่วยน้อยกว่าผู้ชายเข้าใจนะลูกอ่ะมาดูอัตลักษณ์ตอนนี้เขาบอกอัตลักษณ์ของคนวันเสาร์เนี่ยมันอยู่กับความเขาเรียกความลับอยู่กับความที่ ทุกคนมีความลับตัวเองก็มีความลับให้กับทุกคนนะลูกเหมือนรับรู้อะไรมาแล้วไม่สามารถบอกได้เหมือนอ้ำอึ้งอยู่ในหัวใจบอกดีไหมไม่บอกดีไหมจะบอกคู่ดีไหมจะบอกคู่ไหมว่าเรื่องเงินคือความลับได้ทุกข้อเดี๋ยวค่อยมาแยกว่าเป็นคู่เป็นอะไรคือตัวเองก็มีความลับคนอื่นก็มีความลับกับเราอยู่ในเกณฑ์ของความลับรับได้ทุกลับนะลูกนะโอเคโชควาสนาตอนนี้ยังเป็นโชควาสนาที่ยังจับจุดไม่ได้ยังเป็นแบบว่าจรๆยังไม่ถึงกับใหญ่โตเป็นแบบว่ามีเข้ามาแต่มันไม่ได้ใหญ่บึ้มยังมีอะไรที่มันชื่นชมแต่ยังไม่ถึงกับมากมายนะการเงินตอนนี้ก็ต้องมีจ่ายต้องได้จ่ายนี่ไงก็เป็นความลับอันนี้ก็ลองมาลงว่าวงญาติคูครองที่บอกเขาไม่ได้เราจะต้องช่วยญาติหรือญาติจะต้องช่วยคูครองหรือคูครองจะต้องช่วยญาติหรือมีเงินอะไรที่ต้องนั่นเนี่ยมันก็เป็นความลับเห็นไหมความลับในเรื่องการเงินละหนึ่งละไม่ว่าคูครองหรือวงญาติเราอาจจะต้องช่วยเอาเงินไปช่วยวงญาติเราหรือจะต้องไปเพิ่มเติมอะไรกับวงญาติไม่สามารถบอกคูครองได้หรือคูครองจะต้องเอาเงินไปใช้อะไรไปใช้กับวงญาติหรืออะไรแล้วก็บอกไม่ได้เงินก็เลยไม่ถึงขาดมือก็เลยบอกไม่ได้วงญาติก็เหมือนกันวงญาติอ่ะอยากจะแบบว่าอยากจะขยับขยายคราวนี้แหละก็คือบอกได้เลยว่าพอมาจับคำว่าวงญาติวงญาติต้องการที่จะได้เงินจากคุณคนวันเสาร์เพื่อที่จะเอาไปขยับขยายในสิ่งที่เป็นของดั้งของเดิมของเก่าของแก่ อาจจะอยากจะซื้อที่อาจจะซื้อพืชพันธุ์ที่ทำเกี่ยวกับที่หรืออาจจะต่อเติมบ้านหรือห้องน้ำตัวเนี้ยมันพังญาติทำพังแล้วจะต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อมิตรตอนนี้ก็เหมือนกันมิตรกับจะหยิบยืมเงินมิตรเหมือนจะมารบกวนเงินเหมือนกับจะมารบกวนเงินตอนนี้เรื่องการเงินป้าถึงบอกไงมันมีความลับเงินน่ะถามว่า เข้าไหมเข้าน้อยกว่าที่แล้วมาใช้อันนี้แล้วมิตรก็ยังติดจะไปทวงมิตรก็ไม่ได้หรือมิตรก็จะมายืมเพิ่มเติม เนี่ยเงินตอนเนี้ยเข้าน้อยกว่าเข้าน้อยมาตั้งแต่กันยาแล้วนะลูกนะคนวันเสาร์นะลูกนะป้าเอาตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยา น้อยพอตุลาน้อยเข้าไปอีกเข้าใจน้อยสองน้อยไหมลูกน้อยสองน้อยอ่ะคือลดแล้วก็ลดอีกเงี้ยโอเคบริวารตอนนี้ก็เริ่มก็จุกจิกอยู่บริวารก็หมายถึงลูกหลานหรือคนที่เราดูแลจะเป็นอายุมากหรืออายุน้อยตอนนี้จุกจิกจุกจิกในที่นี้จะเอานู่นจะเอานี่จะเติมนู่นจะเติมนี่สมมุติว่าจะซื้อโอ่งให้ใบหนึ่งแม่งจะเอาโอ่งเล็กอีกคือจุกจิกจุกจิกจุกจิกทำให้ใจจุกจิกด้วยคำว่าบริวารหมายถึงคนที่เราดูแลไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยแต่เราเป็นคนดูแลเลี้ยงดูพอมันดวงใครดวงใครป้าจะขยายนะลูกนะ คือหมายถึงเราเป็นคนดูแลโอเคก็ศัตรูก็ตอนนี้ว่าเป็นเรื่องการเงินต้องใช้จ่ายเงินนะคู่ครองคนรักเอาคู่ครองก่อนคู่ครองก็ถึงบอกไงมีความลับกับเราบอกไม่หมดนะมีความลับกับเราบอกไม่หมดก็ที่เมื่อกี้ตีโจทย์ถ้าโรคภัยในส่วนตัวนะหนึ่งตาปวดหัวไมเกรนเยอะอยู่นะโรคเสียดท้องได้หมดโรคเครียดจุกเสียดได้หมดเลยโรคภัยนะลูกนะก็ระวังเรื่องมิตรที่ว่าเรื่องเงินเงินน่ากลัวจะโรคภัยอ่ะช่วงนี้มิตรอาจจะนำความเสียหายในเรื่องเงินลงทุนกับมิตรหรือไม่ได้คืนหรือมิตรยืมแล้วไม่ได้คืนลงทุนไม่ได้คืนมิตรไม่ได้คืนเกี่ยวกับมิตรเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้นะลุงนะความสุขตอนนี้เป็นความสุขที่แต่เขามีความสุขนะเขาเป็นความสุขที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะเป็นความสุขที่เขาสร้างคนเดียวอ่ะก็ไม่ได้เพ้อฝันนะแต่เป็นความสุขที่เขาความสุขที่เขาสร้างในตัวเขาเองนะเขามีความรู้สึกว่าเขาสวยเขามั่นเขาจริงจังเขามั่นอ่ะเขามั่นว่าเขาสวยอ่ะเขามั่นว่าเขาสำเร็จอ่ะเขามั่นว่าเขาแข็งแกร่งอ่ะการงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเขาเรียกอะไรนะมั่นก็จริงนะแต่ก็ยังโดนติเตียนจากคำพูดอยู่เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์โดนติเตียนจากคำพูดคำพูดตัวเองก็ทำให้ตัวเองตายเหมือนกันติเตียนโดนติเตียนจากคำพูดหรือคำพูดตัวเองก็ทำให้ตัวเองตายเหมือนกันลาภเกียรติตอนนี้ก็เหมือนกันก็กำลังเริ่มสร้างเริ่มที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆทำโชว์งานหมายถึงเขาจะได้ทำใหม่ๆทำอะไรก็จะต้องโชว์เขาเรียกยับยั้งความกลางซะหน่อยยับยั้งความอวดรู้ซะหน่อยเก็บไว้ก่อนเรายังเพิ่งรู้ได้แค่50อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองรู้100ยังจะต้องสร้างสมอยู่ก่อนคนวันเสาร์นะลูกนะ ช่วงนี้เขาบอกว่าจากคำพูดคนวันเสาร์ ให้เน้นเรื่องคำพูดก็ที่บอกเปิดหัวมาว่าจะบุตรบริวารจะทำเรื่องร้อนอกร้อนใจยังคิดนู่นคิดนี่อยู่นะมิตรก็เหมือนกันทั้งบุตรบริวารได้ถึงมิตรนะที่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะไม่ได้คืนนะหรือจะต้องมีการพูดคุยหรือไม่ได้คืนเงินก็ได้รับทางน้อยอยู่น้อยน้อย1กันยาน้อย2กุมภายังน้อยอีกน้อยลงน้อยลงนะลูกนะสีมงคลสีดีกลางๆไม่เด่นไม่ดีคือสีขึ้นคลื่นน้ำทะเลสีผสมทำไมถึงเป็นน้ำทะเลสีขึ้นคลื่นสีผสม เพราะตัวเองต้องมั่นคงตัวเองต้องแน่วแน่ตัวเองอย่าแบบว่าเขาเรียกอารมณ์แปรปรวนอะถ้าอารมณ์แปรปรวนเสียนะคนวันเสาร์เข้าใจอารมณ์แปรปรวนไหมอย่าพึ่งกลางเพิ่งรู้50อย่าคิดว่าตัวเองรู้100แต่เขามีความสุขนะมีความสุขว่าตัวเนี่ยที่ป้าบอกว่ามีความสุขจากตัวเองมีความมั่นวันดีก็กลางๆไม่เด่นไม่ดีคือพฤหัสการเงินวันจันทร์การงานวันเสาร์ไมเกรนคิดมากเครียดจากตัวเราและมิตรควรไหว้พระอะไรของประจำตัวอย่าคิดติเตียนหรือน้อยใจในการไหว้หรือขอแล้วก็รัชกาลที่5ทรงยืนปักต้องทรงยืนด้วยนะยืนแบบใส่ชุดราชการน่ะชุดแบบ แบบมั่นคงแน่วแน่อย่างเงี้ยค่ะของประจำตัวอย่าคิดและติเตียนและน้อยใจคำอย่างนี้คือหมายถึงว่าไอ้ของที่เราไหว้อยู่แล้วเนี่ยสมมติเรานับถือสิ่งนี้พอไม่ได้หรือน้อยใจไปบอกว่าเนี่ยไหว้แล้วไม่เห็นได้เลยไม่อยากไหว้แล้วไม่อยากทำแล้วนี่คือการติเตียนหรือน้อยใจในสิ่งที่เป็นประจำตัวของคนวันเสาร์ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดอย่าได้ติเตียนสิ่งที่เราไหว้หรือเราบูชา มันเป็นจังหวะของคน นะคะ จบคนวันเสาร์